คำตอบของเกมเมอร์ hardcore กับความมันโคตรเกมระบบเทพ Auto Bot ที่สุดของระบบ Bot in Game โคตรอัจฉริยะ เวลขึ้นทั้งวัน Auto Move โคตรเด็ด ตัวจริงเรื่อง map คลิกเดียวเที่ยวได้ทั้งเซิร์ฟ Battlefield ชาติไหนก็ใส่กันได้ ระบบ Battlefield สมรภูมิเลือดแพ้คือตาย Quest ครบตัวพ่อ อยากรวย อยากเทพ เลือกได้ สัมผัสสุดยอดระบบ in game ใน Exorcist